ชื่อว่าครบรอบที่ขอแต่งงานเร็วมากยังใส่แหวนอยู่นะคะทุกคน
แสดงว่าแผนแต่งงานก็ไม่เลื่อน
ไม่เลื่อนไม่ ร้านเบอร์เกอร์เนี่ยทำกันขึ้นมาเพราะว่าเป็นวิวกับพี่แม็กสร้างฐานให้มั่นคงในอนาคตเก็บเงินสร้างบ้านของเราด้วยนะคะ ใช่ก็เลยแบบว่านี่เลยยังใส่แหวนอยู่นะคะทุกคน
อ๋อยังอยู่แหวนยังอยู่เหรอ
ไม่ได้มี <laughs> เป็นปกติคือเขาเป็นแบบ support อยู่แหละคนนั้นทีม support เรื่องของเรามันไม่ได้มีปัญหาอะไรเลยจริงๆเขาเป็นเหมือนเพื่อนคู่คิดมานานและแต่พี่แม็กอะเป็นคนทำธุรกิจมาก่อนหน้าหนูเยอะมากๆเขาก็ทำโรงแรมทำร้านอาหารอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็แนะนำว่ามันก็เป็นอย่างนี้แหละแต่ทุกอย่างอะค่ะมันก็ขึ้นอยู่กับดวงกับการขยันทำมาหากินของเราด้วยไงเขาก็ได้แต่ support ให้กำลังใจจริงๆร้านเบอร์เกอร์เนี่ยทำกันขึ้นมาเพราะว่าเป็นวิวกับพี่แม็กคิดกันร่วมกันมาเลยเรียกว่าสร้างฐานให้มั่นคงในอนาคตที่เราจะแบบแต่งงานมีลูกอะไรต่างๆอย่างเงี้ยค่ะก็เพราะว่าธุรกิจเหมือนเรื่องของกินอะคนเราก็ต้องกินอะไรอย่างเงี้ยวิวก็เลยรู้สึกว่าทำอาหารก็ดีแต่ว่าก็เหนื่อยเหมือนกันก็ฝากด้วยนะคะ <laughs> มันก็เหนื่อยทั้งนั้นแหละทุกคนก็บอกแต่ว่าสู้สู้อยู่ค่ะคนก็บอกว่าแบบวัยรุ่นสร้างตัวแต่ไม่วัยรุ่นแล้ว <laughs> ก็เลยเหนื่อยหน่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็พยายามให้เยอะๆใช่ใช่ว่าครบรอบที่แต่งงานที่ขอแต่งงานเร็วมากเพราะว่าเหมือนตั้งแต่ตอนนั้นอะปุ๊บแล้วมันเหมือนก็วาร์ปมาตอนนี้เลยเพราะว่าเราทำงานกันหนักมากก็พยายามเก็บเงิน ทั้งเบอร์เกอร์และเครื่องสำอางต่างๆก็คือเก็บเงินสร้างบ้านของเราด้วยนะคะ
สร้างเงิน
ตั้งหอค่ะใช่
แสดงว่าแผนแต่งงานก็ไม่เลื่อน
ไม่เลื่อนไม่แต่เก็บเงินก่อนนะเดี๋ยวอาจจะเดี๋ยวบอกไป <laughs> ก็ภายในแบบอย่างก็คิดไว้ ปีหน้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่